สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทากะครับ
เอจังค่ะ
Omiyage JAPAN
ให้
เอจังแบบข้างนอกหนาวมากจังวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เอกับทากะนะคะ
อืม
พาเพื่อนๆทุกคนมากิน
อืม
อ่าร้านเนื้อย่างร้านประจำร้านแนะนำของเราสองคนเลยนะ
Yakiniku เหรอ
อืม
ใครเลี้ยง
เอจังเลี้ยง
บุญบาโร
ใช่
ありがとう
ใช
โอ่้ Yakiniku ดีใจมากครับ
ค่ะ
หนาวมากหนาวมากเอจังกินสลัดไหมครับ
อ่า
อย่าอันหนึ่งนะ
โอเค
สลัดหนึ่งมีซอสญี่ปุ่นเซซามิเปรี้ยว
ซอสญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ครับ
โอเคはい乾杯
ไป
อร่อยร้านนี้ชื่อ Yakiniku ซาไกครับร้านนี้ก็คือสำหรับเราเอ๊ะจันเราอาศัยที่นี่ห้าปีแล้วใช่ไหมแล้วก็มาที่นี่บ่อยๆเนาะแต่ตอนนี้ช่วงโควิดก็มีก็เลยไม่ได้มาหนึ่งปีแล้วคิดถึงรสนี้มาก
ใช่
Lady first Lady first เอจังก่อนกระเทียมครับกระเทียมเอ๊ะ
นี่ ลิ้นลิ้นลิ้น
<laughs>
อืม
น่าอร่อยอยู่ใช่ไหม
ว้า ว ใช่ แต่ว่าเสน่ห์ความอร่อยของร้านนี้ก็คือเขาใช้เตาถ่านค่ะ
อ่าใช่
คือ
บาร์บีคิว
ปกติเนื้อย่างใช้ไฟฟ้าใช่ไหม ร้านนี้ที่เอกับทากะชอบ
อืม
เพราะว่าใช้เตาถ่านค่ะ
ใช่ โอ้อยากกินอันนี้ครับเอจัง
ครับ
ถ้ากะตักให้นะ
อาริกาโต
卵เอาไหม
อ้าว
อันนี้เรียกภาษาญี่ปุ่นว่า卵นะครับ
ทามาโกะ
卵ใช่
ฮัมบุงฮัมบุง
半分เนาะ
อืม
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
เอบิวะ
ฮัมบุงฮัมบุง
半分เอบิトマトは
ไม่เอา
<laughs> รู้แล้วいただきます
はい
หิวมากครับ
อืม
อืม รสนี้เลย โอ้ ลูกกะมา อร่อยมากครับ อืม ใช่
เธอทำอะไรเนี่ย เธอสั่งอะไรไม่บอกเลย
ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้สั่งว่าข้าวใหญ่
มันใหญ่เกินไป
ใหญ่เกินไป
อ้วนน่ะทากาเธอนี่มันดึกแล้วนะ
ไม่ใช่ปกติไม่กินขนาดนี้อยู่แล้ว
อ้วนเอ้ย
แล้วก็อันนี้
อืม
นี่ครับ แล้วก็อันนี้ผักนะ
อ่า
นี่ครับ
สั่งมาสี่จานเหรอ
สี่จานครับ
โอ้โห
สี่จานก็ราคามันจะไม่ไหวแล้ว เอจาน大丈夫か
ทากาอย่าเกินห้าพันนะ เท่าไหร่ เฮ้ย
เอจานどうぞ
เอะจะบอกว่าร้านเนี้ย เมนูเนี้ย คือต้องกินมากๆเลยมันอร่อยมาก แล้วก็เอไม่กินข้าวสวย แต่เอกินอันนี้ไหน
ระวังครับร้อนมากนะ
ตกลงเอจังใหญ่กว่าทากาทากา
นี่คือ
ไหนเอามาดูดิเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ ตากกินไม่ไหว
เราจะเป็นหมูที่แข็งแรง
ไม่ไม่แค่วันนี้อ้วนของแค่วันนี้もうちょっとね。かまい。
อืม
えちゃん、นี่ได้
อาริกาโตะ
ให้นะ
อ่าอ่าอุ้ยมีคนย่างให้ด้วย อาริกาโตะ
อ่าありがとうありがとう。えちゃん。えちゃんรถหมูเป็นอันนี้かなわからへん。
เออ อี
ดีไหมครับ
ดีมาก โด
ข้าวใหญ่เกินไป อร่อยมากครับ
อืม
ช้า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 
อร่อยมาก
รถมันดูไหม
อันนี้หมูนะหมูหมูหมูอร่อย ให้
ありがとう。これね、เรียกว่าチヂミ
อืม อ่า
อันนี้ฉันชอบใช่ไหม
ชอบมาก
อ่า เราส่งของก็เลยกี่ครั้งก็ได้นะ นี่นะ ได้นะ
อืม
มาหวานหวานไอ้จัง
ก็ถ้าใครอยากจิ้มมายองเนสเยอะ
ไม่ใช่อร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> อร่อยมาก
อืมมาข้าวสวย
อ้วน
มา
ขอไอ้จังสามอันได้ปะ
อืม
ไอ้จังสามอันได้ปะ
สามันได้ได้ได้ เอจันชอบมากใช่ไหม ได้ครับ
ไทยไอ้จังใช่ปะ
อืม <laughs> ทับมีมันอยู่เอจัง ほら
ไอ้จังเอาอันเล็ก
อันเล็กหรอโอ้โห อู้ อู้ ว้าว ว้าวเลยว้าวเลยเอจังว้าวเลยได้เร็ว <laughs> はい、じゃあありがとうนะ
อืม
はい、タカチ
ครับ อืม
あ、辛い辛い辛い。
เออเพิ่มเผ็ด
ใส่พริกใช่ไหม โอ้ยอร่อยกว่าข้าวสวยจัง ดีใจจัง はい
อ่ารอบสอง อี ร้านเนี้ยนะ แม่บีเคยมาเนาะ
ครับ
แม่แล้วก็น้องสาวเอนะคะ เคยมา แล้วก็เพื่อนเอนะที่ ที่มานอนบ้านเอทุกคนนะคะ เอพามากินร้านนี้แล้วทุกคนก็ confirm ว่า
ใช่
อร่อย
ใช่
จริงไม่โม้เลย แต่ว่าร้านนี้มันจะอยู่ชนบทของเกียวโตนะ ก็ถ้าคนมาเที่ยวต้องต่อรถไฟแล้วก็ต่อรถเมล์แล้วก็รถเมล์เวลานานก็อาจจะรอนานนิดหน่อย
あ、えちゃん。จริงๆนะนี่มีโตเกียวด้วย มีชินจูกุด้วย
อ๋อ เดี๋ยวเอขึ้นชื่อร้านไว้แล้วก็ลอง search ดูนะคะเผื่อใครอยู่จังหวัดไหนลองดูว่ามีร้านนี้ไหมนะ
そうそうそう
แล้วก็พนักงานนิสัยดีน่ารักมาก
น่ารักมาก
อร่อยมากค่ะ
ほらซีดีมาก
คิดถึงแม่
เมย์มาที่นี่ไหมครับเมย์จัง
<laughs>
うわ、美味しそう。ね。うわ、うわ。คิดว่าได้ เอจังไฟไหม้เร็วไฟไหม้เร็วเอจังどうする
กินได้ไหมเนี่ย
どうするกิน
ได้
เอจังวันนี้ありがとうな
ตอนนั้นไอ้จังเลี้ยงทากะครั้งสุดท้ายอะไรข้าวเหนียวฮิว ปูนิ่มผัดผงกะหรี่เนาะ
อืมจำได้จำได้
แล้วก็ครั้งนี้
อืมありがとうนะ
<laughs> ให้
อร่อยเนาะ
อืมโออิชิ
โออิชิ
เย
อ่ ร่อยมาก
happy ไหม
อืม
มีความสุขภาษาญี่ปุ่น
ว่า幸せ
幸せ
僕幸せです僕มีความสุขมาก
本当に
本当に
何くらい何くらい幸せ
เท่ากับเท่ากับพระอาทิตย์
โอ้ยทำไม เอถามว่ามีความสุขเท่าไหร่ เขาบอกว่าเท่าพระอาทิตย์ งงสิคะ
ごちそうさまでした
ごちそうさま
อร่อยมากครับ
ให้
เอจางขอบคุณนะกินหมดแล้ว
เหลือสามเม็ด
สามเม็ดกินกินกิน
กินเลย
ใช่ใช่ใช่
ล้อเล่น
เอจางเมื่อกี้นะเห็นพนักงานถือถือจานข้าวสวย
อืม
คิดว่าอันเล็กก็โกรธ
กินเกินไป ไปไปจ่ายตังค์ห้ามสั่งเพิ่มแล้วนะ
นะ
นี่เจ้ามือจ่ายไปนะคะ เช็คบิล สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เยน
อ่ะごちそうさまでした
ปั่น Uber หนึ่งวัน
ありがとうございますเพราะว่าบ้านจากคุณใช่ไหมดูเนาะเห็นไหม
เห็น
<laughs> ตอนนี้นะอ้าวลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
อันไหนพูดใหม่ ห้า
ถ้าไอ้ตอนนี้ลบหนึ่ง
ห้า อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ อีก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 
อีก
เออ ห้าอีก
ไอ้จังหิวแล้วกินข้าวอีก
เฮ้ยเท่อะ พอแล้ว นี่แล้วเหลือรถเราคันเดียวคือยังไง เขากลับกันหมดแล้ว
อ่ากิน
น้อยนะคะในร้าน ถ้ากะเจอกันที่บ้านเนาะ ทุกคนไปหานัตโตะกันค่ะปะกลับบ้านกัน
หนาวมาก
ถึงบ้านแล้วค่ะ สี่ทุ่ม เออบิดขี้เกียจเลยล่ะ อี แข่งคุณนึกเก่งยังไม่ นายนเลยอ้าว่าไง อืม น่าเจงจะไปดูละโอ้โห
นาโตะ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 
เสื้อแม่เปียกเลย เปียกไม่ออก นี่แน่ เอามาอีกแล้ว โอ้งับกางเกงด้วย เอาแม่นั่งลงแม่นั่งลง
パパ、納豆や。
โอ้จ้าจ้าจ้าอู้ ไม่เอาด้วยไม่หาพ่อด้วยทากะวะทากะจังวะ ทากะจังวะ
納豆ちゃん、納豆ちゃん、納豆ちゃん。
ทากะวะ อ่าคุณแม่ดีกว่า
すごい。
อ่ะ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 พ่องอนแล้วพ่องอนแล้วหาพ่อไป
納豆、納豆。
เจ็บ
高
อ่ะทากะวะทากะวะทากะจังวะ
高、納豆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 。
จบ
ยังยังยังไม่จบยังไม่จบタカマハタカナ
โอ้กระดิ่งห่างด้วยกัน
納豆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 うん納豆納豆ちゃん納豆ちゃんお散歩は納豆ちゃん
โอ้โห โอ้ย
おしゃれ納豆納豆
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแป๊บนึง โอ้โหฉี่แตกตายเลย กินขนาดนี้
納豆納豆納豆へいへいへい納豆納豆納豆
สงสารพ่อจัง
納豆เอ๊ะจะบอกตะกะ
นะ
เอ๊ะจะบอกตะกะ
สำลัก
เอ๊ะจะบอกตะกะ納豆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 
แม่โตทากะวะทากะจังวะ ทากะจังวะไปหาทากะไป ไหนทากะอยู่ไหน โอ้ยอุ๊ยทากะโกหังโกหัง
お座りはお座りはお座り
ราวราวก่อนราวก่อน
お座り
ทากะขี้โกงอ่ะ
ลาว ลาวลาว Yes
กว่าจะได้กอด อะลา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  โอ้โหดินดิน อีลังอย่างคนนี้
อะไร
ลา ไม่ หิวโอ๊ย
ただいま。ご飯食べよう
อืมไป
โอเคทุกคนเป็นแบบนี้ นัตโตจังโรเกมไหม
อืม
เป็นแบบนี้ทุกกันนะโตเก่งมากครับ โอเคนะทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ทากาเอจังนัตโตจังด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอจัง Yakiniku ありがとう。
はいどうも。あららららら。